ตัสสะภะคะวะโต อะ ระหะโต
เอาโต๊ะมาก็เก้าอี้มาอย่างนั้นเก้าอี้นั่ง นั่งเก้าอี้ได้ นั่งเก้าอี้ได้นั่งเก้าอี้ได้ เก้าอี้
ขอ ความสุข ความเจริญจงมีแด่ท่านเจ้าภาพ โดยมีคุณมานพ คุณรจนาอินชา
ครับ
และก็ขอความเป็นมงคลจงบังเกิดแก่พ่อนาค อนุวัฒน์
อินชา
หรือว่า ลูกนาคเม่น
ครับ
และพร้อมกันนี้ก็ขอเจริญธรรม สวัสดีกับบรรดาปู่ตาย่ายาย
ครับผม
ลุงป้าน้าอาของพ่อนาคอนุวัฒน์ ทุกๆคนทุกๆท่านที่มีส่วนร่วมงานนี้
ครับ
ยกโต๊ะกางเต็นท์เป็นธุระปูเสื่อศาสตร์อาสนะ
ครับผม
รวมไปจนกระทั่งบรรดาแม่ครัวหัวป่าทั้งหลาย ที่มาร่วมด้วยช่วยกันประสานความคิดน้ำใจน้ำจิตกับท่านผู้เป็นเจ้าภาพ
ครับ
วันนี้เป็นวันที่ เลือกแล้ว
ครับผม
พ่อแม่ของพ่อนาคได้เลือกแล้ว เลือกเอาวันนี้ เป็นวันเริ่มต้น
ครับผม
เพื่อที่จะให้พ่อนาคอนุวัฒน์เนี่ย ย่างเท้าก้าวเข้าสู่ธรณีประตูอุโบสถในวันพรุ่งนี้
ครับผม
เพราะฉะนั้นวันนี้ เป็นวันที่ ทุกคนต่างก็รอคอย
อย่างนั้นเลย
แม่ก็รอ
ครับ
พ่อก็คอย
ครับผม
อย่างน้อยๆ20 ปีขึ้นไป
ถูกต้อง
นับแต่วันที่ปฏิสนธิ
ครับผม
จนกระทั่งคล้อยเคลื่อนนับวันผ่านเดือนเคลื่อนคล้อยจากน้อยจนมาสู่8 เดือน 9 เดือน
ครับ
จนกระทั่งเคลื่อนคลอดรอดออกมาเป็นชายชื่อว่าอนุวัฒน์เนี่ย
ครับผม
เป็นเวลาที่มันไม่น้อยเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นอาตมาภาพ หลวงตาแจ่มบางระจัน พร้อมด้วยหลวงพี่สุชาติ
ครับ
วัดหมกแถว มาในนามของท่านพระครูอุเทศธรรมประจักษ์
ครับผม
หรือว่าอาจารย์บุญเลิศเสียงเสน่ห์ ได้มาทำหน้าที่เป็น ก็ได้แบบเทศทำขวัญนาคหรือเทศสู่ขวัญนาค
ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะได้เริ่มต้นในมงคลมณฑลพิธีนี้ ด้วยการเมื่อกี้นี้ไหว้ครู ไหว้ครูคือไหว้พระพุทธเจ้าไหว้พระธรรมไหว้พระสงฆ์
ครับผม
ต่อไปนี้ก็จะเป็นการเชิญเทพ
ครับ
บอกเล่ากล่าวขานเทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษาบ้านรักษาที่
ครับ
ให้มามีส่วนร่วมอนุโมทนาสาธุการสรรเสริญเจริญพรให้กับพ่อนาค
ครับผม
สาธุอุกาสะข้าพเจ้าจะขอน้อมกล่าวนมัสการประนมมือขึ้นเหนือเสียนสิโร เทพยดาเจ้า เปรมปรีปราโมทมโนสาร สาระจำนงแห่งองค์บรมกษัตริย์ขัตติยวงศ์อันเรืองเอกอีกทั้งท้าวไทยเทเวศทั่ว ทิศาสาธุสังเคกาเมจะรูเปคิริสีภรตเตจันตริเค วิมา เน นัน อีเประเทน จะคา เมตารุวนาคาเนเคหะวัตถุม หิเขต เต น ภุมมาจายันตุเท วา ชราคารวิสเมยะขะคันทะหะนา คานันติทัน ตาสันติเกยังมริวา ระวจนังสาทโวเมสุนัน โต ธรรมสวนกาโลอะยัมพทันตาธรรมสวนกาโล นัม อายัมพทันตาธรรมัสสวนกา โล นั้น อายัมพทัน ตา ตมจะขออัญเชิญเทพพยดาทั้งหลายเจ้าจงมาสู่สโมสร จงมาประชุมช่วยที่พนาเมน พนาอนุวัตนี่จะได้บวชเป็นพระภิกษุขอให้ตัดบ่วงล่วงโลกเสียจากกิเลส มารขอให้ตัดห่วงบ่วงมารพ้นในโอคะสงสารในกาลบัดนี้
ขอเชิญพ่อครูพิพาทบรรเลงเพลงสาธุการ สาธุสาธุสาธุพุทธบูชามหาเตชะวันโตธรรมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโพธวโหติโลกนาถังอภิปูชยามะพุทธังปสิทธิธัมมังปสิทธิสังฆังปสิทธิณบัดนี้ การเทศน์ทำขวัญนาคโดยหลวงพ่อแจ่มบางระจันและ หลวงพี่สุชาติแห่งวัดวงแถวได้เริ่มต้นขึ้นแล้วขออัญเชิญทวยเทพรุกเทวดา16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นบาดาลเสื่อวัดทรงวัดเสื่อเมืองทรงเมืองพระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีพระแม่คงคาเสื่อวัดทรงวัด คุณของบิดามารดาคุณของพระครูอุเทศธรรมประจักษ์ครูพระกจักรครูพระครูสอนครูบทครูกรครูร้องครูรำครูแหล่ครูอัคระครูปีพาทนาถครูเพชรโนกันดลบันดาลให้เทศทำขวัญนาคผ่านพ้นไปได้ด้วยดีมีชัยยะมงคลด้วยเถิด
ประนม หัตถ์ นมัสการ เอ่ยขึ้นเหนือเสียงเอ่ย ทางทูปเทียนเอ่ยไหว้ คุณครู เอ่ย บู ชา ขอนอบนบเคารพ บูรพาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาท วิทยาวิชาการอันประกอบด้วยพระอาจารย์เหลื่อมพระอาจารย์สุนทรอาจารย์บำรุงอาจารย์สิโธอาจารย์สว่าง และบูรพาอาจารย์ต่างๆทั้งหลาย
จะ ขอเคารพคุณ เออ เอยบิดรมารดา เอยได้เลี้ยงดู เอยลูกมา เอ จนโตใหญ่
ลูกขอน้อมนบจบนิ้วหว่างคิ้ววันทา เชิดชูบูชาบุพการี ผู้ให้ชีวิตเลือดเนื้ออัตภาพร่างกายอันได้แก่คุณพ่อคุณแม่ จะ ขอ เคารพคุณ พระรัตนตรัย ที่ได้คุ้มครอง ประเทศไทย ให้ร่มเย็น
เอาไหว้ครูเสร็จสับ เอ่ยขับเนื้อเรื่อง เอาไหว้ครูเสร็จสับ เเอ่ยจับเนื้อเรื่อง ทำขวัญอย่าได้เหือเอ่ยซึ่งเวลา
ขอเชิญเทวาเอ่ยทั่วทุกทิศ ขอเชิญเทวาเอ่ยทั่วทุกทิศ มาสิงสถิตเอ่ย ในพิธี ขอเชิญเทพเทวันทุกท่านมาสถิต